สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนรักเก่านะคะ ประจำเดือนกันยายน มาถึงคิวของชาวกรกฎกันค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศี การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ไม่ fix นะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะ รอรักเก่าหมายถึงคนที่เลิกขาดแล้วกับคนรักเก่านะ ถ้ายังคาราคาซังนะคะ แนะนำให้ดูเป็นดวงทั่วไปนะคะ ถือว่ายังมีคนรักนะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดไพ่กันเลย แจ้งชาวสองนิดนึงนะคะ ถ้าเข้ามาดูนะคะ คนที่เคยดีลกับชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย หน้าไพ่อาจจะสลับข้างกันได้นะคะ ปรับเอาเองเลยนะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณกรกฎนะคะ กองที่สอง ตัวตนของคนรักเก่าค่ะ แล้วก็ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ของเดือนกันยา ท้ายสำรับมีเดทกลับหัว เรื่องที่มันยังไม่จบสิ้นนะคะ ก็บางทีอ่ะการเลิกรากันมันอาจจะยังไม่ใช่จุดจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตรักนะคะ ก็ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งแหละ ที่ยังมีคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังไม่ยอม let go หรือว่าปล่อยวางนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันค่ะ มาดูตัวคุณนะคะ คุณมีสามถ้วยกลับหัวนะคะ มีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมากลับหัว มี Wheel Fortune แล้วก็มีไพ่แปดเหรียญนะคะ กลับหัว สามถ้วยกลับหัวนะคะ ช่วงนี้คุณก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เลิกรากับคนรักเก่าเนี่ย ก็ยังไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ แล้วก็คุณยังรู้สึกถึงความรู้สึกที่เศร้านะคะ หรือว่าความรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะ ยังอมทุกข์อยู่นะ พูดง่ายๆ แล้วก็คิงถือเหรียญกลับหัวนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ยังไม่ได้ไปมอบใจให้กับใคร ยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครแบบจริงจังนะคะมีไพ่แปดเหรียญที่กลับหัวด้วย แต่ว่าถามว่าคุณเนี่ยยังมอบความรักให้กับคนรักเก่าแบบสม่ำเสมอไหม แบบว่ารักเขาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม คำตอบคือไม่ใช่นะคะ เพียงแต่เขายังอยู่ในใจคุณนะ มีมุมที่อยู่ในใจของคุณนะไพ่ Wheel Fortune ตัวนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ บ่งบอกว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี้ยนะคะ ตั้งแต่ช่วงกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ คุณก็จะมีพลังงานที่ดีขึ้น ในแง่ที่ว่าอาจจะ move on ได้ก็ได้นะคะ อาจจะลบเข้าไปจากใจได้ หรือไม่ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ จากแฟนเก่าติดต่อมาก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านแฟนนะคะ Devil กลับหัวแล้วนี่ถือว่าดีนะ Justice กลับหัว หกดาบกลับหัวแล้วก็สี่ดาบ พลังงานของเขาดีขึ้นนะคะ เพราะว่า Devil เนี่ยขึ้นมากลับหัวแล้ว แปลว่าถ้าเขาเคยทำอะไรร้ายๆใส่คุณเนี่ย ตอนนี้เขาเลิกทำไปแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะตัดสินใจได้นะคะ ที่จะกลับมาง้อขอคืนดีแล้วก็ไปต่อนะคะกับคุณ เอ่อ ตอนนี้เขาต้องการเวลาที่จะอยู่กับตัวเองก่อน เหมือนกับเวลาสำนึกผิดอะมันต้องมีนะคะ เมื่อเขาคิดได้เขาถึงจะสามารถกลับมาหาเราได้ ตอนนี้ต้องให้เวลาเขาคิดก่อนนะคะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยทำแย่ๆเนี่ยเขาเลิกไปแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มนะคะ มีไพ่สี่คทา ไพ่สี่คทาเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนพื้นฐานแล้วอ่ะมันเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็จริงใจนะคะ แต่ว่ามันมีอันเป็นไปอ่ะนะคะ มันมีเอ่อเรื่องที่ทำให้ต้องเลิกลาต้องแยกทางไปก่อนนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ที่ขึ้นมากับหัวตรงนี้ก็หมายถึงว่ายังไม่มีการเดินทางมาเอ่อขอคืนดีนะคะ ยังไม่มีการติดต่อแบบนั้นนะ ต้องให้เวลากันก่อนนะคะ เด็กถือเหรียญที่กลับหัวก็คือ ถึงกลับมาตอนนี้คุณก็ยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเอ่อมอบความรักให้กับเขาเหมือนเดิมนะคะ ต่างคนต่างต้องการเวลานะ แล้วก็มีแปดคาถาที่กลับหัวนะคะ ยังไม่มีการติดต่อนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีการติดต่อก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องอะนะคะ ดังนั้นไม่ติดต่อดีกว่า ให้เวลากันและกันนะคะ Wheel Fortune ตรงนี้เมย์มองว่ามันน่าจะหมายถึงตัวคุณได้ move on ได้ ได้ทำใจได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อคุณแข็งแรงแล้ว แล้วเขาก็สำนึกได้แล้วกลับมาคุยกันอีกทีนึงเนี่ย มันอาจจะได้ข้อสรุปที่ดีกว่า ดีกว่าไปคุยในตอนที่ยังไม่พร้อมทั้งสองฝ่ายนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ Red flag นะคะ มี engagement มี flirt พลังงานดีนะคะ จักรวาลบอกว่าควรจะแก้ไขปัญหาจากสาเหตุนะคะ เอ่อ เลิกกันเพราะอะไรอะนะคะ ต้องหาสาเหตุให้ได้ แล้วก็จะต้องมีการแก้ไขตรงนั้น แล้วก็ปรับตัวนะ มันอาจจะไม่ใช่ความผิดของคนคนเดียวก็ได้นะคะ engagement กับ flirt เนี่ยมันหมายถึงว่าในอนาคตนะคะ เมื่อเขากลับมานะคะ เมื่อมีโอกาสได้พูดได้คุยกันอีกอะ คุณสองคนมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่ายังรักกันอยู่มากก็สามารถไปต่อได้นะคะ หรือไม่ก็แค่เป็นเพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ก็ถือว่าดีแล้วนะ จะไม่ได้จบแบบติดค้างนะคะ เดี๋ยวจะมีการได้เคลียร์ใจนะ ให้เวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่คำแนะนำจาก Angel Answer กันนะ ให้คำแนะนำนะคะ มีไพ่ no นะคะ there's something better แล้วก็ yes ไพ่ no ตรงนี้ไม่ต้องตกใจ no หมายถึงว่า เอ่อ อย่าคิดลบนะคะ ให้ตัดพลังงานด้านลบออกไป โดยเฉพาะความคิดของเรานะ เราจะได้ move on ได้นะคะ อย่าไป เอ่อ นั่งคิดถึงแต่เรื่องที่เขาทำให้เราเสียใจยังไงเนาะ ให้คิดแต่ช่วงเวลาดีๆที่มีให้กัน แล้วก็ถือซะว่ามันเป็นบทเรียนนะคะ เราจะได้อยู่กับปัจจุบันนะ There's something better นะคะ เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่ากลับมาขอโทษ หรือว่าได้เจอคนใหม่ๆนะคะ เมื่อเราได้เปิดใจ เมื่อเรารักษาเยียวยาจิตใจตัวเองได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เราจะเปิดรับพลังงานบวกได้มากขึ้นนะคะไพ่ yes ก็คือคุณมีโอกาสได้สมหวังในความรักแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองให้ได้แล้วก็เปิดใจนะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องเมเม่ไว้ด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ
Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนะ ราคาเดียวนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด เอ เอ สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมีสองแบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้อเมทิสนะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด แปด มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ เก้าร้อย ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับ เอ่อ แก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ ช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ
ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ